โอเค สวัสดีครับ Patipat Rider ครับ ก็ทริปนี้เป็นทริปที่เรียกได้ว่าเป็นทริปเร่งรีบก็แล้วกัน ก็คือเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมเลยติอดีตเขาเป็นนักร้องนำวงยูสไม่รู้ว่าคนที่อายุสัก 30 ลงไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่รู้จักละ เพราะว่าเขาดังอยู่ประมาณปี 37 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ Messenger มาบอกเฮ้ยหนึ่งมึงว่างปะวันศุกร์นี้กูจะไปอีต่องกันมัน Messenger มาวันพุธบอกวันศุกร์เดี๋ยวจะไปอีต่องกันไอ้ผมก็เอ้ยว่างๆอยู่พอดีเลยกูไป Messenger วันพุธวันพฤหัสเตรียมตัวศุกร์ออกโหวันศุกร์ก็เริ่มออกก็ต้องรีบออกแล้วเพราะว่านัดกันตีห้า 6 โมงเช้าประมาณนี้เต็มที่ 6 โมงครึ่งต้องออกแล้วเขาบอกว่าเขามีเพื่อนอีกคนหนึ่งขี่ Multistrada ไปด้วยผมก็คิดแล้วเอาแล้วไง Multistrada โอ้โหตัวจี๊ดเลย ถ้ามันเปิดคันเร่งขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องคิดที่จะตามเลยแล้วเราก็คุยเฮ้ยกูกลับไม่เร็วนุ้ยไอ้ตีนี่เขาขี่ XSR 900 นี่ อุดน้อย650 <laughs> เอาตรงๆก็ตามพวกมันทันแหละแต่ว่าเราก็จะเหนื่อยหน่อยเนี่ยแล้วโดยปกติผมเป็นคนขี่ชิลไง
นัดที่ไหน
นัดที่ร้านเพื่อนเปิดร้านซูโม่ไบวอชที่ซอยแบริ่งแถวๆบางนาตอนนี้ก็เปลี่ยนจากนักร้องกลายเป็นเจ้าของกิจการเรียบร้อยในใจก็แอบคิดนะเดี๋ยวกูกลับมาจากทริปกูไปล้างรถที่มึงฟรีได้ไหมวะ <laughs> พอไปถึงปุ๊บก็เพื่อนชื่อเต้ย ก็ออกจากร้านไปวิ่งถนนเพชรเกษม ตอนแรกเลยก็ให้เต้ยนำ เพราะว่าเขารู้ทางจากตรงเนี้ยไป ตรงถึงเส้นเพชรเกษมเขาบอกพอถึงเพชรเกษมปุ๊บเดี๋ยวพี่นำเลยนะ สองคนเนี้ยมันไม่ได้เป็นสายขี่เที่ยวอ่ะ มันเป็นสายขี่ซิ่ง <laughs> ฟาดสายฟาดมันเป็นสายขี่ซิ่งเขาก็ยังไม่มีที่จับคือเขามีแต่เขาจะไม่ค่อยเอาโทรศัพท์มาจับ แล้วก็ขี่ไปสรุปมันให้ผมนำทางพอให้ผมนำปุ๊บพอไปสักเข้าเขตจังหวัดกาญเข้าอะไรเงี้ย มันก็ถามผมก่อนว่าเอ้ยพี่อยากไปแวะที่ไหนก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะไปที่อีต่องอ่ะผมก็คิดก็นึกถึงคราวที่ไปกับลูกอ่ะเราไปที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแล้วมันปิดโควิดอ่ะแต่รอบเนี้ยเขาเปิดประเทศใช่ไหมเอ้ยเต้ยติกูไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นไปกันวะ ไปพี่ผมก็เคยเห็นแค่ในภาพเหมือนกัน ก็ไปกันไปจนถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น search ดูใน Google ห้วยแม่ขมิ้นปิดชั่วคราวเอาไงเฮ้ยมันชัวร์หรือเปล่าว่ามันปิดชั่วคราวตอนแรกเฮ้ยพอเห็นปิดชั่วคราวเราก็ไม่คิดว่าไปดีไหมวะแต่ว่าจากน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอ่ะมันจะมีอีกเส้นทางหนึ่งที่ยิงเข้าอีต่องได้ซึ่ง Google Map บอกว่าอย่างนั้นซึ่งมันก็มีเส้นทางจริงๆอ่ะแหละเอาว่าถ้าอย่างนั้นเอาแค่ผ่านก็แล้วกัน ก็ไปพอไปจนถึงป้อมเดิมที่เขา จำหน่ายตั๋วอุทยานหรือปิดหรืออะไรเขาก็จะบล็อกตัวอยู่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราจะผ่านอะไรอย่างนี้เราก็จะผ่านได้ไงใช่ไหมเขาอะ บอกว่าอุทยานไม่ได้ปิดเอ้าเปิดเหรอ เอาเปิดก็เอาสิก็เข้าสิแล้วเราก็เข้าไปค่าอุทยานคนละ120 บาทคน40 บาทลด80ขึ้นไปเลยปุ๊บขึ้นไปถึงน้ำตกปุ๊บแบงค์ไงแต่ละคนไม่เคยมาเลยไงจอดรถจอดอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีเจ้าที่อุทยานมาแนะนำนะพี่ตรงนี้เป็นน้ำตกชั้นที่4แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทางนั้นไปทางนี้อะไรเงี้ยเอาตรงๆเลยนะไม่เข้าหัวเลย <laughs> แต่ที่นี่คือแต่ที่คิดคืออะไรรู้ไหมหาอะไรกินก่อนดีกว่าก็หาอะไรกินแล้วก็ถามเขาไปทั่วแหละอะไรยังไงบ้างเจอคนนั้นคนนี้โอ้ยที่ไปไม่ใช่วันศุกร์นี่หว่า เป็นวันอาทิตย์ ลืมขนาดเป็นวันอาทิตย์นะ เอาตรงๆแล้วคือคนต้องเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมไม่เหมือนกับทุกครั้งที่เคยไปคนจะโล่งใช่ไหม ผีหลอกแล้วน้ำตกนี่ถ้าเดินจากนี้ไกลไหมจ๊ะ
น้ำตกไปตรงไหนคะ ไปชั้น4 3 2 1ประมาณ500 เมตรจ้า
อ๋อเดินไปทางนี้เลย4 3 2 1 500 เมตรแล้วถ้า1 2 3 4อ๋อ1 4 3แล้ว5 6 7 8
4 3 5 6 7 8ก็ ถึงข้างบนประมาณ100อีก800 เมตร
800เมตรก็เกือบโล
ก็คือที่เดินจากนี้ไปประมาณ100 เมตรแล้วก็ไปถึงชั้น7อะเกือบ800 เมตร
เกือบ800 เมตรใช่ไหมอ๋อโอเค
จ้า
ก็แสดงว่าจากนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่สามารถเดินได้อ๋อ
ไม่ไกลค่ะตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้น4แล้วจ้ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากจ้า
ค่ะ
500 เมตร จากนี่นะ ไม่ไกล เราเดิน
ไม่ผมไม่ไกล
เดี๋ยวเราเดิน
ไม่ไกล
ออกกำลังกายสักนิดนึง
เดี๋ยว บอกครึ่งโลพี่เกือบโลครึ่งโล
500 เมตรก็ครึ่งโล
ไม่ไปแล้วนะ
ฮะ
นี่เดินไม่ไปเหรอ
ไปกันเองใช่ไหม
แล้วนั่งคุยไอ้ติเขาบอก กูเคยมาแล้วอ้าวมึงเคยมาแล้วเหรอ ไม่บอกกูแต่แรก เคยมาแล้วไงอ่ะ ก็กูอยากไปอ่ะ ไปเปล่า
ความจำสั้นแต่รักฉันยาว
<laughs> ตอนแรกก็งองแงงจะไม่ไปโอ้ยขี้เกียจเดินเดินไกลเดินเหนื่อยก็ถามโอ้ย800 เมตรแค่นี้เองใช่ไหม แล้วด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเราก็ถามเขาต่อพี่ไอ้800 เมตรเนี่ย
ทางนี้
ทางมันเป็นแบบนี้หรือทางมันเป็นแบบนี้ ใช่ไหมเขาบอกทางเป็นแบบนี้โอ้ย800 เมตรชิวๆใช่ไหม800 เมตรชิวๆอ่ะไปเปล่าตีโอ้ยแค่นี้แก่เดี๋ยวมึงแก่ได้ยินอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> อ่ะไปก็ได้ <laughs> มาว่ากูแก่เดินไปทาง567ก็เดินไปทาง567สวยแล้วก็น่าเล่นน้ำมากเลยดูด้วยสายตาแล้วประมาณจากอากาศที่มากระทบตัวเราเนี่ยคิดอยู่ในใจน้ำมันเย็นเจี๊ยบแน่ๆเลย <laughs> น้ำแม่งเย็นแน่ๆเลย ก็เย็นนะก็เย็นจริงๆอ่ะเพราะว่าเราเอามือลงไปลองแช่ดูน้ำมันเย็นถ้าลงไปเล่นก็โอ้โห เอาเรื่องนะ ผมขี้หนาวไง โอ้โหตรงนี้นั่งนอนเล่นนะ นอนตรงนี้นะ ทั้งกินข้าวทั้งเดินขึ้น อ่ะ เราก็คิดอยู่ว่าเราจะไปให้ถึงที่อีต่องเนี่ย ประมาณ 5 โมงเย็น ไม่มืดเฮ้ยถ้าไปเจอไอ้399โค้งหมื่นหลุมเนี่ยถ้าไปถึงตอน 6 โมงเย็นเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่ผ่านป่านั่นหมายความว่ามันจะมืดเร็วกว่าปกติประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเลยด้วยซ้ำมันจะเริ่มมืดใช่ไหมตอนนี้บ่าย 2 โมงแล้วเรา ออกกันเลยดีไหมไปเลยดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นถ้าไปถึงมืดเนี่ยทางเข้าอีต่องลำบากนะเว้ยแมปพาไปเลยจ้าเราก็ไป ปื๊ดแล้วก็ขับไม่กลับทางเดิมนะเราไปอีกทางหนึ่งพอไปอีกทางหนึ่งเราก็ขี่ไปเรื่อยๆเอ๊ะทำไมหญ้ามันเริ่มเลื้อยเข้ามาในถนนวะทำไมมันไม่มีคนเลยวะทำไมมันมีกูอยู่แค่3คันเองวะแล้วผมเป็นคนนำด้วยนะ เอ๊ะ สักพักหนึ่งเห็นทางข้างหน้าโอ้โห ออฟโรดปนเอนดูโรโอ้ย กลับทางเดิมเหอะ กลับทางเดิมเหอะ ไอ้เหี้ยทางนี้ไม่ไหว เชื่อไหมไปอีกทางนี้อ้อมไป100 โลเลยนะ ยอมอ้อม
รักสองคนนั้นว่า
กูก็ไม่เอาเหมือนกันไอ้ตีรถก็ลุยไม่ได้เหมือนกันที่ลุยได้ก็คือมีอยู่คันเดียวคือมัลติสตราด้าที่พอที่จะลุยได้ของไอ้เต้ย
เต้ยอยากไปไหม
ไอ้เต้ยก็ไม่อยากไปเป็นมัลติสตราด้าสายซิ่งเปลี่ยนยางสปอร์ตมา <laughs> ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมสัญญาณไม่มี ถ้าหากว่าไม่ใช่อ่ะผิดทางขึ้นมาเต็นท์ก็ไม่ได้เอามาด้วย
ห้อยตัวนอนบนต้นไม้
คงต้องหา คงต้องขี่กันแบบ โหดเหี้ยมทารุณกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนนำด้วยไอ้สองคนนั้นแม่งด่าผมเละแน่เลยจากเส้นทางอีกแค่80โลระยะทางเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น100โลเลย100กว่าโลด้วยนะจำนวนไม่ได้ว่า100กี่กิโล ระยะทาง มากขึ้นเป็น100โลเวลาก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นชั่วโมงเลยไง บ่าย 3แล้วด้วยความที่อ้อมน้ำมันผมแม่งหมดถังแวะ ปั๊มก็ไม่มี โอ้ยโชคดีนะไปเจอปั๊มหลอด
อืม
ก็ปั๊มหลอดกันทุกคนนะได้ประสบการณ์ใหม่นะเติมปั๊มหลอด เติมไป100เพื่อที่จะไปให้ถึงปั๊มน้ำมันใหญ่อะ
เติมไปก่อน
เติมไปก่อน เติมให้มันไปถึงปั๊มน้ำมันใหญ่ โอ้โหอ้อมกระจุยอ่ะ พอไปทางเส้นที่จะไปทางอีต่องแล้วเส้นทองผาภูมิเราก็จะขับสวนกับกลุ่มนักท่องเที่ยวฝูงนักท่องเที่ยวดีกว่าโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งแม่งแบบรถเรียงแถวว่ามียาวเราก็ขับสวนเข้าไปเราขับเพราะว่าเราไป เย็นวันอาทิตย์แล้ว ก็รู้นะว่า คุณก็อยากจะรีบกลับบ้าน แต่คุณแซงในเส้นทึบ แล้วคุณแซงกินเลนมาหมด แต่คุณออกมาแบบนั้นอ่ะ มันอันตรายนะ ใช่ไหม คุณจะเป็นฆาตกรนะ คืออยากจะบอกงี้ว่า มีน้ำใจให้กับผู้ร่วมทางเถอะครับ ถ้าเอาตรงๆคุณแซงมาเนี่ยคือคุณต้องดูแล้วว่ามันไม่มีรถจริงๆไม่ใช่ว่าคุณเห็นว่ามันเป็นแค่มอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วคุณก็ออกมาทั้งตัวอย่างนั้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นบางทีมันเกิดขึ้นเพราะคุณมักง่ายนะ พอไปถึงทางอีต่องทางที่เข้าอีต่องก็คือป้อม ที่ผมจำได้ใน memory ที่มีไว้อยู่ก็คือป้อมที่ผมไปกับลูกแล้วเจอแล้วเขาตรวจอุณหภูมิผมอะ เราก็ไปเจอเฮ้ยที่ป้อมนั้นไม่มีคนมายืนกักรถแล้วไม่มีคนมายืนคอยตรวจอุณหภูมิแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมจำได้แล้วว่าพอพ้นไอ้ป้อมนั้นไปอะทางมันจะกลายเป็นหมื่นหลุมแล้วเข้าสู่ผิวดวงพระจันทร์แล้ว ขับไปเฮ้ยไอ้ หลุมหายไปไหนวะ เฮ้ย หลุมหายไปหมดเลย เป็นโอ้ยหายไปเป็นกิโลเลยนะพอขับไปเฮ้ย เริ่มจะวิบวับได้เว้ยเฮ้ยมันแต่ว่าทางมันก็ยังมีทรายมีอะไรอยู่เพราะว่าจากการที่เขาทำถนนทำอะไรอย่างนี้
ยังไม่เสร็จ
มีใครยังทำไม่เสร็จนะแต่พูดถึงทางดีขึ้น 60% เลยนะ ก็ยังมีทางที่มันเป็นดินลูกรังผสมอยู่แต่ว่ามันก็ยังเป็นดินลูกรังเรียบๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนทางที่เมื่อก่อนอ่ะ ก็เป็นลูกรังเรียบๆใช่ไหมโอ้โหพอเจอทางลูกรังปุ๊บนะ มัลติสตาด้า เขายืนเลยลูด ไม่รอกูเลย naked 2 คัน ตอกแตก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 สักพักไอ้ตีกัดฟัน ทิ้งกูไปอีกคนแล้ว เอาไงดี อ่ะเดี๋ยวกูไปเจอกันข้างหน้าอยู่ดีเส้นทางไปตุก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 ไปโอ้ยพอไปเจอทางดีนะแล้วมันโค้งเยอะใช่ไหมก็ไล่มันทันอยู่ ทางดีเสร็จปุ๊บไปเจอทางลูกรังอีกแล้วเจอทางลูกรังอีกแล้วมาไอ้ ดูกะปิ เอาติสปาร์ต้าเนี่ย ยืน หายไปอีกแล้ว อีติ มึงไม่สงสารรถมึงเลยเหรอ ก็ไปเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
คือเขากำลังทำทางอยู่
สลับไปเรื่อยๆอ่ะทางดีสลับลูกรังทางดีสลับลูกรังเงี้ยไปเรื่อยๆ จนเข้าถึงหมู่บ้านอ่ะผมว่าภายในกลางปีหน้าน่าจะทางดีหมดแล้วนะอีต่องนี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเดินทางสะดวกมากขึ้นละพอไปจนถึง มืด จริงๆเริ่มมืดจริงๆเริ่มมืดตั้งแต่กลางทางที่จะไปอีต่องไอ้เจ้าเต้ยเขาก็จองที่พักเอาไว้เป็นที่พักของรุ่นพี่เขาเขาโทรจองกับแฟนเขาแฟนของรุ่นพี่เขาที่พักชื่อ ภาษาพม่าบอกว่าชื่อมัจจิสุติน แปลว่าอะไรนะเจ๊ขอบคุณมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเปิด
คือหน้าโรงแรมเขียนไว้อย่างนี้เลย
Google มัจจิสุติน
นี่ถ้าเมากลับโรงแรมไม่ถูกนะ
ไม่ถูก <laughs> ไม่ถูก
เขาเรียกว่าลิ้นปี่อ่ะ
อะไรนะมัจจิสุติน ก็เข้าที่พักคือโดยรวมทั้งหมดอ่ะคือ loft แต่ดีไซน์แต่ละห้องแต่ละห้องไม่เหมือนกันเลย สวย ไปถึงก็เข้าที่พักเข้าอะไรเสร็จปุ๊บ ท้องร้องโก๊ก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 เอาไงดีวะเจ้าเต้ยเข้ามาหลายรอบนะเขาก็จะแบบพี่เดี๋ยวไปกินร้านนั้นร้านนี้กันไปอะไรเงี้ยก็พาเดินก็เดินตามเข้าไป สรุปนะเดินไปจนสุดแล้วก็เดินกลับมากินตรงไหนรู้ไหมตรงข้ามที่พัก พอกินข้าวเสร็จก็เข้าที่พักทริปนี้ดูท่าทางจะไม่ได้อาบน้ำทั้ง3คนนี้
ได้ประเด็นได้คอนเทนต์เลย น้ำไม่ไหลครับน้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลนะฮะ
แล้วขี่รถมากิโลนะ
โอ้ประมาณ400กว่าโล
แล้วถึงจุด ที่น้ำไม่ไหลเนี่ยยังไงวะเนี่ย
น้ำไม่ไหลนะครับเป็นทริปไม่อาบน้ำของจริงนะ เสร็จปุ๊บก็นั่งคุยกันก็แก๊กก็แก๊กแยกเข้าที่พักนอนรุ่งขึ้น2คนนี้เขาตื่นก่อนเขาก็ไปจัดแจงกินอาหารเช้ากันเสร็จปุ๊บผมก็ เดินออกจากห้องเดินงงเงียงเงียงเขาอาหารพักอาหารเช้าก็ตั้งรอไว้แล้วใช่ไหมเราไปถึงว่าอาหารเช้าก็คุยกันอยากจะไปไหนกันไปอะไรยังไงต่อจะเอายังไงเนี่ยเขาคุยกันเรื่องกลับแล้วแต่ว่าก่อนกลับเขาจะแวะไหนบ้างเขาก็จะไปเหมืองปิล็อกผมบอกมึงไปกันเลยกูไม่อยากไปกูรู้ว่ามันเดินไกลแค่ไหนก็ปล่อยเขาไปผมก็อยู่แถวนั้นอ่ะอยู่แถวหมู่บ้านอ่ะก็เดินชมหมู่บ้านในยามเช้าคือคราวที่แล้วมาป้ายไม้หายหมดเลยนะแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมีป้ายไม้มาติดเหมือนเดิมแล้วอ่ะแต่ป้ายไม้พวกนี้มันไม่ใช่ป้ายไม้เก่าแล้วเป็นป้ายไม้ใหม่ พอเขากลับจากเหมืองปิล็อกนี้เขาก็จะไปเนินช้างคึก ช้างศึกไม่มีใครรับมุกเลย <laughs> ก็ไปจากหมู่บ้านอ่ะไปที่เนินช้างศึกแค่แป๊บเดียวเองไม่กี่โล 3-4 โลเองมั้งทางขึ้นเนินช้างศึกนี่ มัลติสตาด้า <laughs> ยืนไปเลย
เอาอีกแล้ว
หันไปมองข้างหลัง ยังมี XSR 900 เป็นเพื่อนกูอยู่เว้ย กุกกัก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 ขึ้นไปจนถึงอ่ะ ก็ถ้าถามว่าทางโหดไหมมันก็ไม่ถึงกับโหดมากนะผมเคยเจอทางโหดเปียงซอโหดกว่าเยอะแล้วที่สำคัญคือทางขึ้นเนินช้างศึกมันไม่ใช่ทางยาวทางมันเป็นแค่สั้นๆแล้วก็ยังมีทางดีสลับอยู่ขึ้นไปจนถึง วิ
เลยลง
วโดยรอบสวยสวยสวยมากๆเลย สวยก็ชมวิวอ่ะ
สารหมาว่ะ
นี่ข้างในนี้นี่เป็นกองบัญชาการ เขากำลังยิงกันอยู่ตุ้ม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 นี่นั่งวางแผนการรบอยู่นี่ใช่ไหม
เออใช่
ก็ถ่ายรูป เสร็จเรียบร้อยก็ลงจะไปต่อที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่น ก็คุยกันเติมก็บอกพี่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นไปทางเนี้ยนะอีกเป็น10 โลเลยนะถ้าไปจ๊อกกระดิ่นน่ะแล้วกลับมาที่พักเนี่ยมันเสียเวลานะเสียเวลากลับไปกลับมาใช่ไหมก็วางแผนกันว่าเอ้ยกลับไปที่พักเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ออกจากที่พักแวะน้ำตกจ๊อกกระดิ่นแล้วก็เข้ากรุงเทพเลยก็ออกจากอีต่องได้เวลาออกจากอีต่องก็ถึงน้ำตกจ๊อกกระดิ่นใช่ไหม
อ่ะหนูกดได้
อ๋อ
หนึ่งสองสาม โอเค
<laughs> สวัสดีครับ นี่เห็นไหมเดี๋ยวต้องมาเจอกันที่นี่
ไปไหนต่อครับพี่
<laughs> ก็เดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวขี่กลับกรุงเทพเลย เดี๋ยวมาถึงตรงนี้นานยังฮะ
ได้สักพักใหญ่ๆแล้ว
อ๋อเย็นดีร่มรื่น
ครับผมนั่น
เขาให้เล่นน้ำเหรอพี่
เล่นได้ครับเขาให้เล่นฟรี
ตัวเล็กเล่นน้ำน่าสนุก น้ำใส
ใช่ครับตรงนู้นก็ใช่
ตรงนู้นก็ใสเดี๋ยวผมขอไปถ่ายตรงนู้นหน่อย
ครับผม ครับผม
ครับผม พื้นหาง เป็นอีกน้ำตกหนึ่งที่น่าเล่นมากๆผมก็ยังไม่เคยเห็นช่วงที่แบบไม่มีคนนะแต่ว่ามีคนมันก็โอเคอ่ะ ก็เห็นอยู่แต่ว่าบางทีมันก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะคือฝากไว้กับนักท่องเที่ยว ว่าบางทีเราไปเที่ยวไปอะไรกันทุกคนเขาก็อยากได้ภาพสวยๆใช่ไหมบางทีบางมุมที่คุณกำลังถ่ายรูปอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นจุดเช็คอินของหลายๆคนด้วยคือบางทีมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมเที่ยวแบ่งกันหน่อยก็ดีใช่ไหมเพราะไปเจอกลุ่มคนที่แบบเฮ้ยถือว่าฉันมากันเยอะเขาก็จะยืนอยู่ในจุดที่แบบว่าตรงนั้นน่ะแช่นานๆอ่ะไม่แบ่งปันให้ผู้อื่นซึ่งผู้อื่นเขาก็มีหลายๆคนนะคือเขาก็ไม่ใช่แค่กลุ่มนั้นกลุ่มเดียวนะที่เขา
ของคนอื่นด้วย แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
มาเที่ยว คือไม่ใช่แค่กลุ่มผม มองไปรอบๆเนี่ยหลายกลุ่มเลย ที่เขามานั่ง รอเพื่อที่จะไปถ่ายรูปที่จุดนั้น แต่คนกลุ่มนี้ ถ่ายรูปจุดเดิมๆซ้ำๆท่าเดิมๆซ้ำๆเป็นชั่วโมง ทำได้ <laughs> ฝากไว้อะไม่ได้ว่าใครนะ แต่ว่าอยากจะแชร์ตรงนี้เพื่อที่แบบว่าเป็นวัฒนธรรมในการท่องเที่ยวเถอะ ว่ามีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมเที่ยวถึงคุณจะไม่รู้จักก็เหอะแต่มีน้ำใจให้กัน จะดีกว่าไปเจอแบบนี้บางทีแบบคนเขามาเที่ยวเขาเดินทางไกลพอๆเนี่ยคุณนะถูกปะคนบางคนแม่งมาจากกรุงเทพอย่างเงี้ยถึงกาญจนบุรีคนบางคนแม่งมาจากปราจีน มาจนถึงกาญจนบุรีคนบางคนแม่งมาจากเชียงใหม่เพื่อที่มาเที่ยวกาญจนบุรีคนบางคนเดินทางไกลกว่าคุณแล้วถ้ายิ่งถ้ามีคนต่างชาติมาด้วยเขาเดินทางมาไกลกว่าคุณต้องมารอคุณเป็นชั่วโมงคุณจะต้องถ่ายรูป ตรงนั้น ใช่ป่ะคือมันเป็นอะไรที่มัน ไม่ศิวิไลซ์อ่ะมันไร้วัฒนธรรมไปหน่อย ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเที่ยว จะเรียกได้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวเป็น biker เป็น Rider เป็นอะไรก็ช่างแต่สุดท้ายเรา ระหว่างทางเราเสพแต่ปลายทางเราก็ต้องการที่จะเสพเหมือนกัน ซึ่งทุกๆคนเขาก็ต้องการที่จะเสพเหมือนกันใช่ไหมนั่นหมายความว่าเฮ้ยมันก็ควรที่จะมีวัฒนธรรม แบ่งปัน สถานที่ไม่ใช่ของคุณ ฝากไว้แบ่งปันกันเถอะก็ไม่ได้วิวก็ไม่ได้มุมนั้น เพราะว่าเรานั่งรอเป็นชั่วโมงเขาก็ไม่ยอมไปสักทีแล้วเวลาบีบเข้ามาไอ้ผมมันไม่ซีเรียสหรอกผมบอกเฮ้ยนั่งรอได้นะจนมันไปกูนั่งรอได้เย็นๆเลยแต่ไอ้สองคนนั้นน่ะไอ้ตีเต้ยเขาทิ้งร้านไม่ได้สุดท้ายเขาก็ตัดใจเฮ้ยไปขากลับก็ Fast the Furious เลยเห็นใจนะสองคนนั้นก็ต้องรีบกลับจะทำไงได้เราอยู่ในกลุ่มอ่ะ เรากลับบ้าน คิดอยู่ในใจเออเอารถไปล้างที่มึงดีไหมวะไอ้ติ เอ้คิดไปคิดมานี่ถ้าเกิดว่ากูกลับไปที่ร้านมึงก่อนเนี่ยกูต้องอ้อมกลับบ้านไกลเลยไม่เอาละ <laughs> แยกตรงปิ่นเกล้ากลับบ้าน
เดี๋ยวกูฉีดแต่ยางล้างที่บ้านกูเองแล้วกัน
<laughs> มาล้างเองที่บ้านดีกว่า ก็กลับถึงบ้านอ่ะโดยสวัสดิภาพนะปลอดภัย